อ่า มาแกะ ต่อ นะฮะ เปิดมิวสิกก่อน นี่ได้มาอีกห้า เอาเศษก่อนแล้วกัน เศษห้ากล่อง นี่ไปเข้าออฟฟิศก็เลยเจอสาขาหลังออฟฟิศก็มาปล่อยเรื่อยๆ แต่อันนี้เป็นล็อต ยังไม่ใหม่นะ เป็นล็อตยี่สิบหก อันนี้เป็นยี่สิบ ลังนะครับ เดี๋ยวเราทำการแกะ นี่ได้ห้ากล่องนะครับ ไม่รู้จะ อาจจะเป็นของดีก็ได้ อันนี้มีบางคนได้ดราก้อนบอลกันแล้วนะ ลงในเฟซกันแล้วดราก้อนบอลซุปเปอร์ ผมสั่งไปหกก็ไม่ยังไม่มา หกลัง อย่างละสาม ใช่ไหม น่าจะ น่าจะใช่นะ หรือสี่วะ จำไม่ได้ละ แต่ว่าของยังไม่มาส่งที่บ้าน ก็รอต่อไปแกะเซย่าไปก่อนแล้วกัน หาหนึ่งศูนย์เก้า แอล หนึ่งศูนย์เก้า ของเรา ไอ้ใบพิเศษที่แบบเปิดกล่องจากไอ้เชลฟ์เนี่ยไม่ ไม่เคยได้เลยใบพิเศษ ทำไมเขาเปิดได้กันจัง ใส่จะซื้อเยอะ ซื้อลังก็ได้แต่ใบ ใบง่อย <coughs> ดูที่จะมี หนึ่งศูนย์เก้า ให้เราบ้างไหม แอล หนึ่งศูนย์เก้า ล็อตยี่สิบสี่เดือนสี่ครับ เปิดต่อ เปิดต่อ ลุ้นหน่อย ยังไม่ซื้อกล่องมาเก็บสติกเกอร์ใหม่ มันเยอะละ ของเดิมไม่ ไม่พอ มันเยอะไป ห้าซอง ห้าซองแรก แกะรวดเดียวเลย <coughs> ในแพ็คจะมีของดีไหมครับ ในลัง ลุ้น ลุ้นขึ้นหรือเปล่าอีกเรื่อง ช่วงนี้ก็ ก็คงต้องรอดราก้อนบอลเดี๋ยวดราก้อนบอลมาก็จะเปิดดราก้อนบอล แต่ตอนนี้ยังกักเซย่าไว้เปิดรอดราก้อนบอลมาดราก้อนบอล กะว่าจะเอาไอ้เผื่อ big card มัน big card ดราก้อนบอลที่มันเป็นใบนั้นที่เขาแถมมากับรอบ pre มัน มันซ้ำไง โอ้เห็นเขามีกี่แบบเขาจะได้ไปแลกกับเขาเอาไม่รู้เขาจะมีให้แลกกันหรือเปล่าก็เลยต้องสั่งให้จำนวนมันเท่ากับ แบบที่เขามีเหมือนจะมีอย่างละสามหรือไงเนี่ย โอ้ผมก็ไม่แน่จำไม่ได้แล้วมันนานนะไงสั่งไว้เป็นเดือนแล้ว ของก็ค่อยทยอยส่งแล้ว แต่ว่า เราได้หลังๆตลอดอะ ให้เขาเปิดกันไปก่อน ไม่เป็นไรถ้าถ้าได้พวก ใบ เอส เอส อาร์ มาเลยก็โอเคอ่ะช้าไม่เป็นไรขอให้มีแล้วกัน <laughs> ดวงจะมี <coughs> ฝันไม่ค่อยได้ เอช อาร์ เอส เอส อาร์ อะไรโอ้ ดวง เอาจะได้ไปปล่อย ปล่อยทันที เอาทุนขึ้น นี่ก็รอสติกเกอร์ แอล หนึ่งศูนย์เก้า เนี่ย ใบ ขอสักใบ ลังที่แล้วไม่ได้เลย ได้ เอ็น หนึ่งศูนย์เก้า มาใบเดี๋ยว เอ็น ก็หายากนะ แอล ก็หายาก ไทน่านี่มันตัวติดเลย กับ ไอ บี ซี ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง ผมไม่ได้เลยอ่ะทำไมเขาได้กันวะ อ้าวเฮ้ย นี่กรีดไม่ขาดอ่ะเนี่ย บิดบูบี้เลย <coughs> ขาดสามใบอะตอนนี้เลเซอร์ ใบมหาชน เดี๋ยวดูว่าถ้าแกะหมดแล้วไม่มีอาจจะต้องไปซื้อเอา เพราะว่าราคามันไม่แรงเท่าไหร่ละ พวก บี ซี หนึ่ง แอล บี ซี หนึ่ง แอล บี ซี ห้า นั่นทะลึ่งขาด แต่เดี๋ยวลองขอแลก แต่ว่าคนไอ้ศูนย์ แอล บี ซี สี่ มันออกเยอะเหมือนกันเนี่ย คนก็ก็มีกันเยอะอะ ไม่รู้เขาจะแลกกับเราหรือเปล่า ต้องลองทักไปดู เดี๋ยวมีดราก้อนใช่ไหมที่ซ้ำไปแล้ว มี บี ซี สอง บี ซี สาม บี ซี สี่ หนึ่งกับห้าไม่มีไม่มา แล้วก็รอลุ้นอยู่เนี่ยว่าไอ้ ที่เราแกะอยู่วันเนี้ยจะได้หรือเปล่า สามใบผมได้รอไปแลกการ์ดบิ๊กการ์ดเซย่าพิงโกแล้ว แหม จะได้ไม่ต้องเก็บ N N สามเล่มไม่ไหว เดี๋ยวไปซื้อเอาดีกว่า ซื้อการ์ด ซื้อเอาน่าจะถูกกว่า F เอา มา ได้เวลา อันนี้คือของใหม่ แต่มันมีล็อตเดือนห้ามาแล้วนี่ ยังไม่ ไม่ ไม่เห็นนะ ระหว่างรอ โดโก แยกไว้เลยก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวผมจะแยกอย่างนี้เลย แยกเรียงไว้เลยดีกว่า จะได้เก็บง่าย ต้องมานั่งเรียงใหม่ หนึ่งหนึ่งแปด สี่เอ็ด สิบสาม ใบนี้ ร้อยเก้าสิบกับร้อยเจ็ดสิบแปด โอ้ เลเซอร์ แยกกองไว้เลยจะได้เก็บกองละห้าสิบ อือหือ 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 เฮ้ย มันเหนียวจัง มีสองร้อย โอ้โห สาม สองสองแปด หกสิบ อือหือ ซ้ำกันแบบ มันจะว่าไง โอ้โห แปดสิบแปด ครับ อุชิโอะ มารินครอส แล้ว เลเซอร์ สองสามเก้า ได้ซาจิ หนึ่งหกห้า หนึ่งสามสี่ สามสิบสี่ สิบหก โอ้ ซาจิ เอ้า โอ้ ประกอบกันพอดีเลยเว้ย <laughs> แต่มันไม่มีประโยชน์ มันไม่ใช่ใบมหาชนนะ ลุ้นต่อ ไปเรื่อยๆ จะหมดแล้วนะ ห้าอันแรก สองหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งห้าสี่ ยี่สิบเก้า สี่สิบสาม ใบพิเศษ เอายี่สิบห้านี่ไอหมูอย่างเงี้ย หมู กับซาจิ เอามา สุดท้ายอ่ะ ขอดีๆหน่อยสิ เอาได้คลอส นี่แหละ อควาเรียส เอา จี ซี หนึ่ง โถเอ้ย มี เอา จี ซี หนึ่ง ไม่ใช่ บี ซี หนึ่งเจ็ดสาม อันนี้ก็ทากะหนึ่งเจ็ดสองห้าสองห้าสิบสาม โอ้โห โดโก เอ้ย โดโกกับเคียวโก ไปแบบเงียบๆล็อต ไม่ได้เลยเลย ได้นี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ใบหมู่ หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งสามเจ็ดนะครับหกสิบสาม โอ้โหเบอร์สองร้อยกว่ามันเคียวโกกับพิเซส ยังไม่มีว้าวอีกแล้ว อีกสามแพ็คที่ยังไม่ว้าวเลยเหรอ ว้าวหน่อยเด้ หนึ่งเก้าเจ็ด สองสามสาม หนึ่งห้าสามเอ้ย เรียงผิดละ หนึ่งสี่หก เจ็ดสิบห้า แปดสิบสาม โอ้โหหนึ่งห้าหนึ่งกับหนึ่งแปดเจ็ดนะฮะ เฮ้ย <coughs> ไม่มีมันก็ไม่มีดีนะ หนึ่งศูนย์เก้าเนี่ย แอล หนึ่งศูนย์เก้ามันลุ้นยากจริง สองสองเก้า โยโก หนึ่งหนึ่งสี่ เก้าสิบสี่ ชุนเบอร์อะไรเจ็ดสิบสี่ ฟึบสี่สิบสอง ฟับโอ้โห หงอย <coughs> จากไปโดยสงบหรือเปล่าแพ็คที่หนึ่งของเรา ยังไม่มีอะไรเลยฮะ หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งแปดเก้า อ้าวหนึ่งหนึ่งศูนย์มาลีนมาอีกแล้ว หนึ่งศูนย์เจ็ดจาเมียน หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ ต้องหนึ่งศูนย์สี่สิจาเมียน หกสิบสามเอ้ยหกสามไว้นี่ แยกผิดกองละ หกสอง สองร้อยหกครับ โอ้โหสองร้อยยี่สิบสอง คามิว ชูล่า ชูล่าอีกแล้ว สองร้อยแปดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งห้าแปด หนึ่งสี่แปด ยี่สิบเก้า เจ็ดสิบสอง เลเซอร์เบอร์เก้ากับสองร้อยยี่สิบเจ็ดโอ้โหห่อสุดท้ายแล้ว ไม่ได้ แอล หนึ่งศูนย์เก้าเลยเว้ย บี ซี หนึ่ง บี ซี ห้า มาหน่อย แพ็คแรกของเราเกลือ แย่จริงๆไม่ได้อ้าว หนึ่งศูนย์เจ็ดไม่ใช่ หนึ่งห้าเก้า ห้าสาม สี่สิบหก เอาเฮ้ยได้เอาซ้ำเลเซอร์สามแต่ว่าซ้ำเบอร์สามมาสองใบ ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าขอร้อยเก้าได้ ร้อยเก้าเลเซอร์ร้อยเก้า อืมโอ้ติด สองหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งห้าหนึ่ง โอ้โหซ้ำหนึ่งห้าหนึ่งซ้ำ เจ็ดสิบแปดคี สี่เจ็ด เลเซอร์โอ้ หงอย เอาลุ้นต่อเลเซอร์สองใบ หนึ่งเจ็ดแปด ชูล่าสองร้อย มู ร้อยสามเจ็ด สี่สิบเก้า สามสิบสอง สามเอ็ดกับสองสี่หนึ่งโอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย แพ็คนี้ไม่มีอะไรว้าวเลย อ๋อมีพวกมารีน มารีนก็ออกเยอะนะ ขอไชน่าดีกว่ามั้ง หนึ่งแปดหกหนึ่งแปดสอง มารีนร้อยเจ็ด หนึ่งหกสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสองหนึ่งเก้าเจ็ดกับโอ้ไม่มีอะไรเลย อีกสามซองจะหมดไปอีกแพ็คแล้ว ไม่มีอะไรเลยเงียบกิ๊บ สามห้า หนึ่งห้าสอง หนึ่งหกหก หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสิบแปด เลเซอร์ โอ้โหไอ้เชี่ยเอ้า ได้บาเบล บาเบลนี่ก็ดีที่สุดของอันนี้แล้วมั้ง บาเบลเลเซอร์อ่าอ่าเลเซอร์ไว้ด้วยกัน จะได้ไม่งง ไม่ได้ชุดครอสอะไรเลย สามสอง ร้อยยี่ ร้อยยี่ โอ้โห ซ้ำ หกสิบหก ชิริว สี่สิบเก้า เฮ้ย ผิดอีกแล้ว แยกกองผิด โอ้โห เงียบ มันมีแต่เบอร์สองร้อยกว่านั่นเลย เยอะมากเลย เบอร์ เบอร์ส่งซิลเวอร์เซนต์ไม่ค่อยมี เลเซอร์ สองสี่สี่ใบสุดท้าย สองสามเจ็ด หนึ่งสามแปด หนึ่งห้าห้า เอานี่ อาจจะคน อืม สี่สิบเอ็ด โอ้โห ไปแบบสงบ นี่เท่าไหร่ เอาหมดแล้วนี่หว่า หมดกอง เหลืออีกกอง แพ็คสุดท้าย ได้เรื่องไหมเนี่ย เหลืออีกสามแพ็คมั้งในลัง ไม่มีอะไรดีเลย หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่สาม หกสิบสี่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ด กับร้อยเก้าเก้า โอ้ เลเซอร์ ฟินิก ฟินิกอีกแล้ว โอ้โห พวก บี ซี ไม่เข้ามือเลยวะ ประหลาดดิ ได้น้อยมาก สองร้อย สองร้อย นี่ร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งห้าศูนย์ ห้าเอ็ด เจ็ดเอ็ด โอ้โห ได้ได้เบอร์สูงหมดเลย เออ สองร้อยกว่าเลยฮะ โหลเลยฮะ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหกหก อ๋อ โมเสสนะ เก้าเก้า ร้อยห้า สามสิบสอง สามเอ็ด แปดสิบสี่ กับมิสตี้แล้ว โอ้ย สามห่อซองสุดท้ายครับ ไม่ได้เลยเลย ไม่ว้าวเลย แอล หนึ่งศูนย์เก้า ก็ไม่มีตามเคย เฮ้ย เหลืออีกสามซองก็จะถอดใจไม่ได้ เผื่อจะมี หนึ่งหกสาม หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ กับสี่สิบหก สี่หก โอ้โห สามเจ็ด เจ็ดสิบหก อีกคี โอ้ เนื้อขาดอยู่นะเลเซอร์เบอร์นี้เจ็ดหกมันได้มาซ้ำ หนึ่งเก้าแปด และแคปริคอน ใช้หน้ามาแล้วเว้ย ร้อยสิบสองเว้ย ร้อยหกสิบสาม เบอร์สิบสี่ ห้าเอ็ด โอ้โห เก้ากับร้อยยี่สิบสี่ อันสุดท้ายแล้ว ไม่ไหว ไม่มีอะไรหายากเลยหรือ หนึ่งเจ็ดแปด สองสองสาม เอาชัยหน้ามาอีกครึ่งแล้ว แหมขอร้อย ร้อยเก้าไม่ได้หรือ หนึ่งสี่ห้า โอ้มึนละ สามสิบ สิบแปด โอ้โห ไม่น่าใช่แล้ว โอ้โห สกายครอสโชว์ จบ จบไปหน่อยๆ ดีสุดน่าจะไอ้พวกเนี้ย <laughs> เหลือก็เอ็นละ รอต่อไป